วันที่ หนึ่ง ธันวาคม นายดำรง ปังกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมสัญจร Young Smart Farmer ครั้งที่ สิบหก ณ สวนประเสริฐอินทผลัมเซาะกาว ตำบลอิสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ โดยมีนางพนิษฐ์นาถวงศ์ยิ้ม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร จากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สี่ จังหวัดขอนแก่น หัวหน้ากลุ่ม คณะเจ้าหน้าที่ เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งมีนายสมพงษ์นามปาใส ประธาน Young Smart Farmer บุรีรัมย์ รายงานกิจกรรมการขับเคลื่อน Young Smart Farmer ที่ผ่านมา ผู้ร่วมกิจกรรมได้แก่ เจ้าหน้าที่ ประธาน และสมาชิก Young Smart Farmer จาก ยี่สิบ จังหวัด ภายในงานมีการนำผลผลิตและผลิตภัณฑ์นำมาจัดแสดง การเสวนาและกิจกรรมศึกษาดูงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนไร่พืชคุณ วันที่ หก ธันวาคม โดยนายสมใจพุทธเสนา นายอำเภอพลับพลาชัย ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอพลับพลาชัย สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ จัดกิจกรรม งานวันดินโลก และงานรณรงค์ไถกบตอซังในพื้นที่ทำการเกษตร ณ โรงผลิตปุ๋ยอินทรีย์หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านละลมไผ่ ตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัย โดยมีส่วนราชการในพื้นที่ ผู้นำชุมชน สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ ผักบ้านละลมไผ่ พี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมงานในครั้งนี้ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การถ่ายทอดความรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน การสาธิตการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ สาธิตการเลี้ยงขยายแหนแดง กิจกรรมรณรงค์ไถกบตอซังข้าว หว่านพืชปุ๋ยสด ปอเทือง ในแปลงนาสาธิต วันที่ แปด ธันวาคม นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายดำรงปังกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอโนนดินแดง นายวิมลรัตนา รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอโนนดินแดง คณะเจ้าหน้าที่ ร่วมดำเนินกิจกรรม เทิดพระเกียรติพระบิดาแห่งการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพิธีวันพ่อประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แปลงนาประณีต หมู่ที่ เก้า อำเภอโนนดินแดง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้านการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย และเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวของชาวนาไทย ภายในงานมีกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว ตลาดสีเขียว ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลผลิตทางการเกษตร และนิทรรศการด้านการเกษตร วันที่ เก้า ธันวาคม นางสาววิรัชดาทรงงาม เกษตรอำเภอประคำ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอประคำ ร่วมงานโครงการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ ณ ศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาอาชีพชุมชนหูทำนบ ตำบลหูทำนบ อำเภอประคำ โดยมีการฝึกอบรมและศึกษาดูงานการผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ และชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอประคำ ได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรในกระบวนการผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ และชีวภัณฑ์ ป้องกันกำจัดศัตรูพืช ซึ่งมีเกษตรกรผู้เข้าร่วมจากทั้ง ห้า ตำบลของอำเภอประคำ วันที่ เก้า และวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอประโคนชัย และสำนักงานเกษตรอำเภอลำปลายมาศ จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมดังกล่าว เป็นการเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง วัตถุประสงค์การจัดงาน เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ เพื่อสนับสนุนเกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ บ้านกระเจา ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง นายเอกอุ่นจิตวัฒนะ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายดำรงปังกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ นายแก้วสนสม เกษตรอำเภอกระสัง ร่วมประชุมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ เก้า โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ บ้านกระเจา พร้อมกำหนดแนวทางการขับเคลื่อน การดำเนินงานโครงการฟาร์มตัวอย่าง โดยมุ่งเน้นในมิติเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และชุมชน ซึ่งเป็นการสร้างอาชีพให้แก่ราษฎรได้อย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งให้ความรู้แก่ผู้เข้ามาทำงานในฟาร์มตัวอย่าง ที่จะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับราษฎรที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชม การดำเนินงานโครงการ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และในที่ดินที่ทำกินของตนเองได้เป็นอย่างดี วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นางวีนาอดีตรำ เกษตรอำเภอชำนิ มอบหมายให้นายชาตรีขำสกล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอชำนิ ร่วมกับนายวิทยาละครจันทร์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่จากกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ จัดอบรมให้ความรู้ด้านแมลงเศรษฐกิจแก่เกษตรกร ผู้เลี้ยงจิ้งหรีดอำเภอชำนิ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรชีวภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแมลงเศรษฐกิจ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สำนักงานเกษตรอำเภอสตึก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแก ร่วมรณรงค์ไถกบตอซังข้าว เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงประโยชน์จากการไถกบตอซัง และนำวัสดุเหลือใช้ในไร่นามาเป็นวัสดุปรับปรุงบำรุงดิน พร้อมทั้งมีการแจกเมล็ดพันธุ์พืช น้ำหมักชีวภาพ สารเร่ง พอดหนึ่ง เมล็ดปอเทือง และได้สาธิตการหว่านเมล็ดปอเทือง และไถกบฟางข้าว ณ แปลงเกษตรกร หมู่ สิบเจ็ด ตำบลเมืองแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวน สองร้อย ราย วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม จังหวัดบุรีรัมย์จัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา โดยมีนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายดำรงปังกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าฝ่าย คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ และข้าราชการทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีลงนามถวายพระพร ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลา ณ ลานพระศิวลีโครงการชลประทานบุรีรัมย์ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองบุรีรัมย์ เพื่อเป็นการรวมใจไทยทั้งชาติในการแสดงความจงรักภักดี ร่วมบำเพ็ญกุศลให้หายจากพระอาการประชวร วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นางอัญชลีบุญมี เกษตรอำเภอคูเมือง พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคูเมือง ร่วมจัดนิทรรศการวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้ออาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเผยแพร่พระราชกรณียกิจ ด้านการพัฒนาดินเพื่อการเกษตร โดยมีนายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการเปิดงาน นายชาติชายศรีสะนอก หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมพิธีเปิดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวอำเภอคูเมือง ร่วมกิจกรรม ณ สถานีพัฒนาที่ดิน ตำบลคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม นายสิงหชัยผ่องบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เดินทางมาเป็นประธาน เปิดกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ณ อาคารบุกสังร่วมใจ หมู่ เก้า ตำบลบุกสัง อำเภอหนองกี่ โดยมีนายดำรงปังกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกี่ ร่วมออกให้บริการเกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในทุกสาขา และไม่สะดวกเดินทางไปขอรับบริการที่หน่วยงานนั้นๆ ซึ่งวันนี้มีเจ้าหน้าที่หรือนักวิชาการแต่ละสาขาเข้ามาให้บริการเกษตรกรถึงพื้นที่จำนวน สิบหก คลินิก อีกทั้งยังมีการออกร้านแสดงสินค้าและจำหน่ายจากภาคเอกชน วิสาหกิจชุมชน และกลุ่มองค์กรต่างๆ ซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ เกษตรกรอำเภอใกล้เคียง เดินทางเข้ามารับบริการเป็นจำนวนมาก